ไปออกหน้ากูว่า
อืม
ครับครับพี่น้องครับประดังปองไฟครับไปกินยาแล้วครับพี่น้องครับ ยาอย่างไรวะนะ
ยาแก้อักเสบ
นะ
ยาแก้อักเสบ
เอามึงก็ไปใส่หมอนหัวหัวมาอย่างไร
ถือรามเสียม
นะ
ถือรามเสียม
อ่าห้าวเด็กตีนเอ้ยหิวเด็กข้าวห้าวเด็กตีน
อืม
อ่า
เออ
อืม โอ้เจ๊เข็มล่ะ
เจ็ดเข็ม
เจ็ดเข็มมาบ่สวงไปบ่ดิ
อืม
ถึงลำเสียมไปก่อน
น้ำเสียมยายแอม
เรียกยำเป็นผู้ใด
แม่ผมนี่ละ
<laughs> กินมาสวงกินมาเศร้าไร
มวนบ่สวง บ่ได้กินเหล้าหยังวะ
กินจะได้ก็ลงคลิปไปหมู่บ้านว่ากินจะได้
โอ้
มึงเมาว่าแล้วมึงเมาเรื่องหัวเล่าว่านี่คลิปก็มีอยู่
เมาเมา มันเมาไปเถียงแม่บ่จัก <chuckles>
สิประมาณนั้น ว่าเศร้าว่าเรื่องให้เรื่องหน้านั่นนะ จะบอกมันจิตีเรื่องให้เรื่องหน้าว่าอะไรให้ในหน้านี่จะบอกว่าเศร้ากับเมียเอาตัว ธรรมดายายยับเนี่ยไม่เคยตีลูกตีต่อเราเถื่ออืม แล้วจะเดือดอดตัวตัวมันจะเมียนเรามาวันนี้ เศร้าบ่วันนี้ลองเศร้าเทียไป
อืม
เศร้าจักเดือน
เศร้าไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
นะ
เศร้าไปเรื่อย
เศร้าไปเรื่อย
เซาไปเรื่อยเรื่อย
อยากก็ยังกิน
ๆแม่น บ่อยากก็บ่กิน
เซาไป
ยังบ่ถิ่มอยู่ ก็ ก็ผ่อน
ไปออกเด้
กินสมัยสำนึกก็ ก็เศร้า
อืม
นี่นะครับนี่ครับผิดคำสาบานนะครับเนาะนี่เป็นไหนล่ะ เจ็ดเข็มครับพี่น้องครับเบาๆน้ำเสียมมาดิ ต้องดึกใส่ลูกฟาด
แล้วฟาดเลยจังซี้
จับฟาดเลย
เออ
เออ
อือ
เงียบไปไปส่งบัดนี้ โหเก่า
อืม
<laughs> เล่ามาทั่วให้
บัว
ให้ให้โต
หลานสาว
อืม
งานต้องขามติ
อืม ก็ไปนอนเมื่อคืน พอนอนพักผ่อนเมื่อคืนที่สร้างหม้อกันก็จะปล่อยมามาจากไหนสั่นนี่
ขี่ตุกๆมา
ขี่ตุกตุก
ฮะ
ขี่ตุก
ถึกว่า
<laughs>
แม่เขาต้องไปเอาบัดนี้สร้างหลายที่นั่น เมื่อที่ก็จะเมียนอีกกลับอยู่บ่เฮือนนั่น
ๆบ่
กลับไปก่อนตัวเนาะ ฮะ ลงไปถูกเทียนขันหางตัวขอขมาแม่เนาะล่วงเกินแม่นะ
อืม
เพราะเป็นลูกเนาะนี่จังได
อืม
ประมาณตัวเนาะ
มันไปเถียงเลาบ่จัก
ก็เห็นอยู่ตัวแต่ตายเพิ่น
อืมแนวละมาโหลดยาม
<laughs>
เออ
เมา
ไอ้แอมน่าจะตีลูกจักเถื่อ
บ่เถียง บ่เถียงก็สิละ
เบิ่งเรา
อั่น ล่ามเสียมใส่
บ่น่าบ่ได้เถียงเลย
จะบอกว่าเศร้าล่ะคนเมาจำไม่ได้ดอกเสื้อกูโลด
แน่
อืม
ย่าง ย่างออก
อยู่ว่าเสื้อจะมาตีกันแต่เนาะมันแม่คนเนาะ
อืม
ย่างออกจากเรือน นั่งเล่นกับหลานเขยก็เลยย่างเข้ามาเรือน
ต้องไปถามความเป็นจริงกับแม่เอ้าจั่งสิรู้เออ
เออต้องไปถามแม่
ต้องไปถามแม่กูบ่เชื่อมึงจะคำเลย
ต้องไปถามแม่ <chuckles>
ยังบ่ทันเชื่อเลยเดี๋ยวนี้
เออ
บ่ทันเชื่อ เออ
บัดนี้ก็จ่ม จ่มหยังจ่มหาว่าผมกินเหล้าหยังประมาณนั้นล่ะ
อืมเออ
ทั้งๆที่ มื้อวานผมบ่ได้กินเหล้า
เอา
นั่นดิ
นี่
ให้แก้ให้แก้ตัวเอาให้แก้ตัวไป
<laughs>
ให้เว้าอีกรอบนึงอ่ะ
บ่ให้เว้าเลยว่าเป็นแนวใดให้เว้าไปเลยสิบ่อืม
ก็คือผมว่านั่นล่ะผมนั่งอยู่ กับ อั่น หลานเขยอยู่เรือนหลานเขยตรงข้าม
เออ
ผมก็เลยย่าง
ไปเป๊ก
ไปบ่ก็ย่างเมือเมือเรือนนั่นล่ะ
<chuckles>
เออ
เลาจ่มว่าผมกินเหล้าอิหยังประมาณว่ากินเหล้ามื้อวานอิหยังจ่มโวยวายหยังดอกของเลา
กินเหล้าบ่เซาจักเทื่อ
งงคือกันทั้งทั้งที่ผมบ่ได้กินมื้อวาน
เออบ่ได้กินเมื่อวานนี่ บ่ได้กินให้จะได้บาดนี่
มันก็จ่มให้ผมขึ้นอย่างจักมันผมก็งง
เออ
ต้าวล่ามล่ามเสียมได้ตีผมแล้วแหมผมละงง
โอ้จมแล้วก็น้ำเสียงกับฟ้าเลยประมาณนั้น
เออ เออ
อืมอ่ะนี่ครับนี่คือฟังความข้างเดียวบ่ได้เด้ มันต้องฟังความสองข้าง
อืม
อืมจะเว้าจังซี่มันก็จะเข้าข้างเจ้าของแม่นบ่เนาะแต่ก็ให้ให้เว้าหั้นนะความเป็น
แม่น
อืม
จริง อืม พอถือปั๊บนี่เลือดอาบเลยว่าซะยังเมาเมาอยู่เนาะเกิดเป็นตอนเป็นตอนเลยเหรอวะ
โอ้ยหลาย
หน้ามืดเลยแม่นบ่
เออ
สั่นเบิดย่านตาย
บ่
กองกองก็มองอยู่บ่สลบ
อืม ที่แรกมันบ่เจ็บเลย
เออ
มีแต่เลือดออกซื่อซื่ออืม
มันมันมันมึนซื่อๆลบอยู่บ่
บ่
หาวัดอยู่อยู่บ่
อืม
ก็ คือเก่าแต่ว่าเลือดไหล
อืม
อืม โทรโทรเอิ้น
เลาก็ เลาก็สิล้างดีกรีให้นั่นล่ะ
อืมเลือดออกบานเต้ามันกินบ่เมาบ่สร้างซื่อๆก็สรุปแล้วคือเจ็ดเข็ม
<chuckles> อืม
เออหัว ใส่หมอนพร้อมเขาคือบ่แถหัววะ
จักบ่รู้คือเขา
เจ็ดเข็มมาแถหัวบ่เย็บสดๆเลย
แม่นตั่ว
โอ้กูเป็นหมอกูทางสดด้วยกันแล้วฉีดแม่
อืม
อืม
มันยัง
จั่งใดก็เมา
ยาซ่าอะไรก็เมาแล้วก็เย็บสด เออแถหัวเว้ยทำใจเอาบิตาเดียนมา
แม่นแหล้ว <laughs> แถหัวออก
สกปรก
<laughs> แถวะ
เอาทรงอันนั้นน่ะ อิหยังเกาะ ทรงพี่จุก <chuckles>
เบิ่งสีหน้าเลาเบิ่งสีหน้าเลา
มันแท้ออกได้แต่มันก็บ่เซาง่ายเด้ ล้างแผลอยู่บ่
ล้างแล้วมื้อเช้าหมอล้างให้
อ๋อก็ปล่อยมา เสียเงินจักบาทอยู่
บ่
อืมรักษาฟรีเออ แล้วตุกๆจักบาทมาส่งฟรีบ่
ค่ารถตุ๊กตุ๊ก
พี่ยังไงกันของเงินนำข้อย
ร้อยซาว
ฮะ
<chuckles> แน่
คำใส
ผม
แน่
ผมนึกว่าผู้ใด
คำใสจ่ายให้บ่ละเช้าเออทุนคำใส
ว่านำนำที่ดินอีก <laughs> ของผมบ่พอ
โอ้ บ่เอาค่ารถข้างหน้า บ่มาแต่ไสอีก <laughs>
มาจะใส่อีก ไม่หาจอนนี่พุ่นน่ะ เจ้าของกันลูกพี่พุ่นน่ะลูกพี่อยู่อยู่ เออ
มาได้
จอนพุ่น
ได้ยินเสียงหมาเห่าอะหน่อยหนึ่ง้โยกโยกเข้ามาอ้าว
โอ้ โอ เคยเห็นแต่สั่งเก็บของปลายทาง อันนี้มาเก็บค่ารถปลายทาง
เขาเถี่ย
ของแท้
นี่ก็บ่สวยจำเขาเป็น
บ่
บ่ บ่ใส่ก็เสีย
เทื่อ เทื่อบ่มีไผอยู่บ้านในบ้านนี้
จั่งว่าติ
ขี่ล่วงไปหายายอำบ่
เขาก็จะยึดสวยยึดทรัพย์นั่นแหละ บ่ใส่ก็บ่เห็น
อ้อ
ฮะ แต่เข็ม
เจ็ด
เจ็ด
เอาอีกอยู่บ่
นั่นเด้
เจ็ด
ลุกมาทรงบ่คือเลย
เรียกว่าเมื่อวาน
เป็นตาสั่งพอแต่เป็นตาลตีคัก
อืม
บ่เดี๋ยววันจมไปได้ให้เพิ่นเกียร์ตัวไปเดี๋ยวสิไปทำให้แอม
อืม ถามความสองฝ่าย
มันบ่ต้องไฟทำยังบ่ได้
เพราะว่ามื้อนั้นเราก็จำอันตอนเมานะบ่ได้ให้ได้นะ
โอ้
อีหยังดอกว่าแม่สิเอาเงินคืน โอ้ยถ้าบ่มี แม่น่ะเว้าซื่อซะบ่ได้มีความรู้สึกของคนเป็นแม่น่ะทุกข์จั่งใดยากจั่งใดก็ห่วงลูกคือเก่าแต่บางเทื่อเว้าดีแล้วบ่ฟังมันก็จำเป็นต้องร้ายอันนี้ยังเฒ่าบ่แฮงแล้วจักสิเว้าคำดีคำใดนั่นวะ
กำเนี่ย
เฒ่าซากันกับแม่แล้ว
อ่ะ ทำนี่ละ น่าจะพาไปหายายแอม
เขาก็ว่าดีใจลูกเราได้เป็นดารา
อืม
ช่อง
เศร้าก่อนไปบ่ได้เด้อเด้อเสียบ่เศร้าง่ายเลยดูกับหัวนี่ กินไปติดในกระแสเลือด
เห็นบอกเขาตายกันนะบ้านเขาน่ะสองคนสามคนนั่นน่ะ
ไปซอยงานไอ้ตัวมัน
งานงานศพ
เออมันจะไปได้ต่อไปอีกดิ
<laughs>
ทุกมื้อนี่ถ้าว่าเป็นไข้เป็นหยังฟ้าวไปหาหมอเด้อติดเชื้อในกระแสเลือดเร็วมากเลยนะจะบอกให้เด้อค่ะ
กีกองฟ้อนอะไรกว่า ไม่จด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 
แม่น
อ่ะสำเนียงนะครับพี่น้องครับเออนี่ละ คำสาบานเป็นจริงแล้วนะครับแตก เออ เศร้าเราวันนี้เดือนอยู่หรอกจักความเป็นยังหรอวันนี้ ส่วนงานเวียกเราเท่าไหร่แล้วอยู่เด้อ เอาเอา